วันนี้คุณยายจะพามาดูรพีพัฒน์นะคะ รพีพัฒน์กับพ่อแจ็ค พ่อแจ็คจะเอารพีพัฒน์เข้า มีคนเดียวที่ ชนะรพีพัฒน์ได้คือพ่อแจ็คค่ะ เขาไม่กระโจนใส่เหรอ รพีพัฒน์ตอนนี้เขา เก่งกล้าแล้วค่ะ เขาจะ ออกมาแถวแถวเอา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  ดูรพีพัฒน์ เขาหยอกพ่อแจ็ค เอารพีพัฒน์ เอา ดูเขาแกว่งหาง มีคนเดียวที่จูงเขาได้ เอาเขา ออกคอกเข้าคอก นอกนั้นกลัวเขาหมดเลยค่ะ เขาจะชน และพีพัฒน์เขาจะไม่ชน เขาก็หยอกพ่อแจ็คนะ คอยดูเขาจะกระโจนใส่น่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าเขาก็กระดิกหาง แสดงว่าเขากระดิก เอาเอาเอาแล้วพีพัฒน์เอา โอ้ ไปเข้าคอก โอ้ยละพีพัฒน์เอ้ย เอา มันจะเสยคางเข้าให้คางหลุดเลย
ไปเล่นกับยายไป
โอ้ยอย่าเอามาใกล้ยาย
ไปเล่นกับยายไป
อย่าเอามาใกล้ยาย ไป ไปแล้วค่ะละพีพัฒน์